กับ Resident Evil โฟร์ นะครับ part ที่เอ่อสิบหกนะจ๊ะ <coughs> เสียงดังไปปะเนี่ย ฮะ รีเสียงแป๊บนึงครับ โอเคแล้วรีเสียงเสร็จแล้วไปไปกันต่อครับ โอเคเฮ้ยสวัสดีลุงเออลุงใส่หมวกใส่หมวก มอฮอคไม่ได้มอฮอคด้วยวะลืมไป ที่ไม่ได้เจอพวกชนเผ่าอย่างพวกนี้มานานนะหมู่บ้านนะไม่ได้เจอนานมากเลยครับ สวัสดีลุงนี่ไง headshot headshot hot head โอ้ก็ไม่ตายนะครับท่านผู้ชม ยิงยิงเออ ถ่ายนาทีครับ ลุงหวัดดี โอเค ลุงหวัดดีนี่ผมเป็นหวัดนะ นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ยโหมีไฟด้วยครับ ไฟ ยิงไหมยิงไหมครับไอ้อย่างแม่นอ่ะ ยิงก็ยิงก็อืมยิงเขาหมดเอ้ยใครลอดตีนอะไรมาวะ เอ้ยมึงเหรอมึงเหรอ จะเล่นใช่ไหมโอ้ คิดว่าจะทำอะไรมาเฟียได้เหรอโอ้คิดผิดแล้วนะมาเฟียที่ยอมแพ้ไม่มีอะไรหรอก อ่า move move level มา level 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 up นะฮะนี่ headshot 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 ตัง โด โดคิง อ่าเก็บเก็บกระสุนครับเก็บกระสุน อ่าอุทีครับลง เดินขึ้นเดินขึ้น <coughs> ไปกันต่อ เธอ อยากจะเมื่อไหน นะไม่ต้องไม่ต้องกลับหรอกเฮ้ยใครกว้างระเบิดวะลุงใจเย็นลุงเออเออ นี่ไงไอ้เชี่ยระเบิดนี่ไอ้สัตว์แบบนี้นี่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 เชี่ย โอ้หนีทันด้วยครับเกือบตายอ่ะ เดินบอกอืมผมไม่เดินง่ายๆเลยเนี่ย รถรถบัสรถเข็นจักรยานมอเตอร์ไซค์อ่ะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย เอาอะไรอ่ะต้องการอะไรจากสังคมอ่ะนะ แล้วเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างอ่ะ เอาเลเวลขึ้นนะ นี่ก็ level up แล้ว เฮ้ยจะ ปิ้ง ออกมาข้างล่างครับ วันมันผีเด็กแว้นมาแล้ว รอเรือฮะเรือเอกเรื่อยนะ แปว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  จอห์นคอครับ เฮ้ยฟันไม่โดนเฮ้ยเฮียอุ้ยเฮียอย่างนี้โคตรโดนดิอะไรอ่ะ ไม่จำเป็นอ่ะทำไมต้องการทำไมต้องทำอย่างนี้นะต้องการสังคมอ่ะ แล้วผมสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้างอ่ะ ที่เลื่อยเดินมาเรื่อยวนอย่างนี้เรื่อยไปหลับตาครั้งใดภาพเลื่อยยิ่งวนทำลายหัวตัวชะเฮ้ยไอ้ ไหนเนี่ย โอ้โหเลื่อยเลื่อยนั่นนะเอาแล้วเอาแล้วตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ เอาเฮ้ยอืมรอดนะฮะ เป็นจอเฮียไงฮะ ปุ๊บเลยตายครับผมจำได้เมื่อกี้เลยยังไม่ตายมันตายระเบิดกันเองเนี่ย <coughs> ไอห่านเลย นะครับขับคันโยกขึ้นนะ ปี๊บ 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 ปี๊บวิ่งมาราธอนถุย นะ reload รอ เก็บเก็บ โอเคครับได้ได้นะไดนาไมต์นะฮะ เม็ดตั้งสองเม็ดบาทอร่อยจังเบยถุย มันไดนาไมต์ลูกอม ฟังระเบิดครับ ซี โฟ ครับ แถวนี้มีไดนาไมต์เลยครับ อยากกินเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวต้องออกไปซื้อแล้วไปซื้อแล้ว <coughs> เก็บของ ไปได้ bullet magnum ว่ะเอามา reload เลย ปึ๊บ เก็บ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 ปึ๊บ เก็บเก็บเก็บอืมแบบ <coughs> โอเคครับ loading นะ loading ที่ loading คือ loading นะครับถุย ถุยอย่างเดียวแหละ อะไรอ่ะ เยี่ยม ได้ได้ยาได้ยาได้ยาระเบิดแฟลชเยี่ยม เฮ้ยอะไรอะไรกระพริบกระพริบตรงนั้นอ่ะโอเคครับไปดูไปดูไปดู เยี่ยม <coughs> เยี่ยมโอ้โหนี่ไม่เยี่ยมแล้วไม่เยี่ยมแล้วอันนี้เป็นคนไข้แล้วไม่เยี่ยมแล้วตายแล้ว โอ้โหมาตัวเดียวก็จะลำบากแย่ๆครับ ผมนี่ไม่ค่อยอยากจะใช้อาวุธพิเศษหรอกนะมันดูโกงๆคนดูแบบไง ฟักแน่มึงโดนแน่มึงโดนแน่ นี่ลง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 ถังลงถัง ตายตายตัวเพื่อนมึงตายแล้ว แล้วมึงต้องการอะไรจากสังคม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 ศึกษา นะ สังคมศึกษาเรื่องเรื่องกระดูกและฟันที่แข็งแรงของคุณเออโดนต่อยเลย โอ้ไม่ได้โดนต่อยโดนนี่นี่ต่อยอ่ะ เพิ่งออกหาใจตรงนั้นเนี่ยไม่เดี๋ยวแม่งลากเราไปด้วย นะ ไม่อยากจะตายเลยเนี่ยแต่แต่มันไม่ได้ เงียบเงียบมาครับ งา มันจะเอาใช่ไหมจะเล่นแย่ไหม จะเล่นแย่ไหม โหลดครับแคบแคบ ผมกลัวฉากต่อไปเนี่ย ก็ตายแน่นอนเลยไม่ต้องห่วงครับ reload เลยยิงยิงยิง ถ้าตายหรือว่าผิดพลาดประการใดผมไม่ได้กากนะผมไม่ได้กากนะครับ ผมแค่เล่นไม่เซียนแค่นั้นเองนะ เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้โดนแล้ว เอ้ยเอ้ย ทีมเนี้ยเอา สังกะสีทับหัว เอาเลยใช้ดินอะ ระเบิดละกันแฟดนะ แฟดใช้ก่อน แฟด แฟดมึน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  มึนเสร็จแล้วมือก็ทำไงนี่ระเบิดสองลูก ปูก็เป็นก็ก็คลาน ใช่ดิไอ้นี่ ใช้บุตรนายอะไรเงี้ย กระสุนมันหาง่ายดี นี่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  อะไรเฮ้ยอ้าวโอ้ยเหี้ยแบบตกใจหมดเลย กำลังงงมันตายไหมอ่าถูกเปิดแล้วครับ พันนี้จะเล่นแค่นี้จริงๆเหรอเนี่ย รู้สึกว่าเล่นแค่แป๊บเดียวกับพันนี้ ก็ part เจอกันต่อ part หน้าแล้วกันนะ part นี้ก็จากไปด้วยไวแป๊บเดียวนะฮะขอบคุณที่รับชมนะกัน นะ